สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิพิมพ์ สุวรรณรังษีค่ะ รหัส 027 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิติมา วงษ์สอน รหัส 003 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอริศรา โพธิ์เย็นรหัส 012 ค่ะนี่จะพามาชมเข้าหัวสายแลนนะคะ ไปดูกันเลย
อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ 1. คีมย้ำหัวสายแลน 2. เครื่องทดสอบสายแลน 3. หัว RJ45 4. ที่ปอกสายแลน
5. สายแคท 5
เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วก็มาเริ่มกันได้เลยค่ะ วิธีที่ 1 ใช้ครีมหรือคัตเตอร์กรีดสายลงมาประมาณ 1-2 นิ้ว และจับสายพันเกลียวแยกออกจากกัน วิธีที่ 2 แยกสายเรียงกันตามวิดีโอ ควรใช้เรียงแบบขาวส้มขึ้นต้นก่อนสำหรับสายตรง ขาวส้มส้มขาวเขียว น้ำเงินขาวน้ำเงินเขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาล วิธีที่ 3 ใช้กรรไกรตัดสายเฉียงตามวิดีโอ ที่ต้องตัดเฉียงนั้นเนื่องจากเวลาเอาสายยัดไปในปลอกจะทำให้ยัดเข้าง่าย วิธีที่ 4 นำหัวสายแลน RJ45 ที่เตรียมไว้มาใส่ พลิกด้านขั้วทองแดงเข้าหาเรา เพราะฉะนั้นจะต้องใช้เป็นด้านเดียวกัน ทั้งสายสีขาวส้มอยู่ด้านซ้าย ปลอกที่ด้านแหลมชี้ขึ้น และหัวสายแลนที่หันด้านขั้วทองแดงขึ้นมา วิธีที่ 5 เอาหัวสายแลนที่เตรียมไว้ยัดเข้ารูคีบหนีบสาย กดงับแรงๆ กดซ้ำสัก 2-3 ครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าสายแนบสนิทกับทองแดงแล้ว วิธีที่ 6 นำสายทั้งสองฝั่งมาเสียบที่เครื่อง test ได้เลย แล้วกดปุ่ม test กันเลย ไฟทั้งสองเครื่องต้องขึ้นตำแหน่งสีเขียวตำแหน่งเดียวกันตามวิดีโอค่ะ
No wonder I fell in love, even though I'm scared to love. Baby, I know the pain is unbearable. Pinsala'y kinamada, binibining may salamangka. You've turned my lyrics into a bouquet. Ikaw ay tila sining sumasayaw, di naluluma. Binibini kong ginto hanggang kaluluwa. Gonna keep you.